สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ กุ้งไข่ย่างเนยนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็ต้มไข่นกกระทาก่อนค่ะ เราต้มไป 24 ฟองนะคะ เรากะทำ 24 ไม้นะ แต่มันเสียไปอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ไปตั้งแก๊สต้มค่ะ ประมาณสัก 5 นาทีก็สุกแล้วค่ะ กุ้งนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาตัดตรงหนวดกับตะเภามันออกนะ ไม่งั้นมันจะลุ่มล่ามเวลาย่างนะคะ มันจะลงเตา ตัดให้หมดทุกตัวเลยค่ะ กุ้งไซส์นี้ราคาโลละ 160 บาทนะคะ อันนี้ซื้อมาแค่ครึ่งโลค่ะ เอามาทำคลิปนะ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อกุ้งแม่น้ำอะค่ะ แต่ว่ามันไม่สด แล้วมันก็ราคาแรงกว่ากันด้วยนะคะ ก็เลยเอากุ้งขาวมาแทน เราก็ตัดไปเรื่อยๆจนเนี่ยค่ะ มันหมดถาดนี่แหละนะ ค่อยๆตัดไปค่ะ เพราะว่าหยิบแรงก็ไม่ได้ เดี๋ยวมือไปทิ่มหนวดมันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาผ่าหลังนะคะ ผ่าให้มันยัดไส้ไข่นกกระทาได้อะค่ะทุกคน แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนเลยนะคะ จะผ่าด้านหน้าหรือจะผ่าด้านหลังก็ได้ค่ะ สำหรับเราถนัดแบบนี้นะคะ ตอนผ่าก็ต้องระวังมือหน่อยนะคะ เพราะว่ามีดมันคมมาก โชคดีสั่งมีดคว้านมาแล้วได้มาพอดีนะคะ เอาไว้ทำเมนูอะไรที่มันแบบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมีดใหญ่มันจะไม่สามารถเข้าไปได้อยู่แล้ว แล้วก็ผ่าไปอย่างนี้ 24 ตัวค่ะ เท่ากับไข่ที่เราต้มไป 24 ฟองอะนะคะ แต่อันที่จริงมันผ่าเยอะกว่านั้นค่ะ เพราะว่ามันมีที่แบบว่ากรีดแล้วใช้ไม่ได้ก็มีกรีดตัวกุ้งไปแล้ว แล้วอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ มันบาง เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะบางไป อีกฝั่งหนึ่งมันจะหนานะคะ เวลาเราไปเสียบไม้ปุ๊บ มันจะหลุดออกจากกันเลย มันต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามีดมันคม ใช้เวลานานด้วยค่ะ นานอีตรงนี้แหละ นานอีตรงผ่าครึ่งตัวกุ้งนี่แหละค่ะ เราต้องกะให้ไข่นกกระทามันยัดเข้าไปได้ด้วยนะคะ ระหว่างนี้ต้มไข่ไว้นะคะ พอสุกแล้วก็เอาไข่ไป เทน้ำร้อนออกค่ะ แล้วเอาน้ำธรรมดาใส่ แล้วก็ปอกไข่ให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเสียบไม้กันค่ะ เราเสียบจากหางกุ้งไปนะคะ หรือบางท่านไม่สะดวกก็เสียบจากหัวไปก็ได้ค่ะ เราเสียบจากหางไป แล้วก็พอทะลุมาตรงกลาง ก็เอาไข่ใส่ไปค่ะ เนี่ยไข่ที่เราต้มปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไป มันจะค่อนข้างยากนะทุกคน เพราะว่าไม้แหลมเรามันก็อันใหญ่นะคะ เสียบไปบางลูกเนี่ย ไข่นกกระทาแตกเลยค่ะ มันแตกออกจากกันนะ เราก็ต้องค่อยๆเสียบค่ะ แล้วถ้าเกิดรูที่เราผ่าไว้นะมันไม่กว้างพออย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องผ่าเพิ่มนะคะ แล้วก็ยัดไข่ลงไป แล้วก็เสียบไม้ให้ทะลุไปที่หัวกุ้งค่ะ มันก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็ทำไปจนหมดอะค่ะ ใช้เวลานานพอสมควรนะ ที่ผ่าไว้รู้สึกว่ามันจะแคบไปหมดเลยนะคะ ต้องผ่าให้มันกว้างกว่าเดิม เพราะไข่นกกระทามันก็ค่อนข้างลูกใหญ่นะคะ เสียบไปให้มันสุดหัวค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ให้ครบกับจำนวนไข่ที่เราต้มไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อันไหนใส่ไม่ได้เราก็ต้องมาผ่าใหม่นะคะ ต้องค่อยๆเสียบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้นี่นะคะ 20 กว่าอันนะคะ ประมาณ 23 ไม้นะคะ ระหว่างนี้แฟนเราก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็ก่อไฟแล้วก็เอากุ้งไข่ลงไปย่างเลยค่ะ แล้วก็ทาเนยนะคะ แล้วแต่ใครสะดวกเนยเค็มเนยจืดแล้วแต่นะคะ แต่ที่เราซื้อมานี่มันจะออกแบบเค็มนิดๆนะคะ เนย ซื้อมาทีก็กินเป็นปีค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่อะไรมากนะ ส่วนใหญ่จะเอามาทาแบบนี้แหละ เวลาปิ้งแล้วก็ทา แปรงอันนี้เป็นแปรงซิลิโคนนะคะ ใช้เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดตากแดดให้แห้งแล้วก็เก็บไว้ดีๆนะคะ เพราะไม่งั้นมันก็จะพังง่าย เอาเนยทาไปนะคะ ขั้นตอนนี้หอมนะคะทุกคน กุ้งไข่ย่างบนเตาไฟร้อนๆ แล้วก็ทาเนยนะ ถ้าจะไม่ทำน้ำจิ้มเลยมันก็จะดูเราจะไม่รู้กินกับอะไรอะค่ะ ก็เลยทำน้ำจิ้มซีฟู้ด กลับด้านก็ทาเนยด้วยนะคะ เราว่าถ้าไปทาหม่าล่ามันก็น่าจะอร่อยนะทุกคน คือมันจะเข้าเครื่องเทศนะ แต่เมนูนี้เด็กกินได้ค่ะ กินได้โดยแบบเอาไปจิ้มซอสกินได้นะคะ คนโตก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไป อันนี้พอสุกแล้วก็เอาออกค่ะ ใส่จานใบตองไว้นะ แล้วก็อันที่เหลือขึ้นมาปิ้งใหม่ค่ะ กุ้งมันสุกเร็วนะทุกคน แป๊บเดียวมันก็สีส้มแล้วค่ะ ส่วนไข่นกกระทานั่นสุกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าต้มมาแล้วนะ ตามด้วยทาเนยเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆปิ้งแล้วก็ทาไปนะคะ ขั้นตอนการปิ้งใช้เวลาไม่นาน กุ้งสุกเร็วมาก มันนานตอนเสียบค่ะ มันยากตอนเสียบนะ เสร็จแล้วก็เอาลงไปค่ะ แล้วก็ปิ้งใหม่จนหมดนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้มาทำคลิปใหม่ๆแปลกๆให้ได้ดูกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหวยคลิปไปไหว้พระมีเลขเด็ดจะลงให้ใกล้วันหวยออกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วมากินด้วยกันค่ะทุกคน น่ากินนะคะ กินร้อนๆก็อร่อยดีค่ะ แต่ไม้เรามันอันใหญ่ไปหน่อยนะ กุ้งมันก็ตัวเล็กนะคะ